ถ้าเราไม่อยากให้คนในครอบครัวเดือดร้อนหรือตัวเองเดือดร้อนนะผลักออกไป ผลักออกไป นะครับผลักออกไป นะครับอยากทำมาหาผมนะครับ มาหาผมจะไปหาคนอื่นก็ได้ที่เรามีตัวแทนอยู่อันนี้ไม่ว่า เรามีตัวแทนที่ดูแลอยู่แล้วไปได้ครับผม นะครับแต่ถ้าอยากลองให้ผมดูแลอีกทางก็ รับเสมอครับ <laughs> รับเสมอ นะ ก็นั่นแหละครับเรื่องประกัน ทักมาได้ตลอดนะ วันนี้ก็มีเนี่ย มีพี่ชายทำให้น้องสาวอะประกันสุขภาพ น่ารักมากน้องสาวอายุ28พี่ชายทักมาถามให้น้องสาวตัวเองผมไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้พูดจริง ผมทำประกันขายประกันมาเกือบ ไม่เกือบหรอก10ละ10 ปีเต็มละ จริงๆจากออกจากงานประจำมา ไม่ค่อยเจอพี่ชายมาซื้อประกันให้น้องสาวตัวเอง โคตรเจ๋งอ่ะผมแบบ ผมเป็นคนที่มีแต่พี่สาวเนาะผมก็ลูกคนเล็ก ผมไม่ได้มีน้องผมก็เลยไม่เข้าใจฟีลนั้นแต่พอเห็นเขาทำอะผมรู้สึกว่า โคตรเจ๋งอ่ะ คือพี่ชายแบบ ทักมาถามอ่ะแล้วซื้อประกันให้น้องสาวตัวเองอ่ะ คือแบบ ส่วนใหญ่อ่ะผู้ชายเนาะถ้าจะทำจริงก็ ไม่เมียก็ลูก พ่อแม่ ถ้าเจอนะเมียลูกพ่อแม่ พี่น้องไม่ค่อยเท่าไหร่แต่อันเนี้ยเจอทำให้น้องสาว ตัวเองโคตรเท่อะ ผมแบบ ไม่รู้จะชมยังไงลูกค้ายังไงเลย เนาะแล้วแบบอายุยังไม่เยอะด้วย แบบ ไอเราก็ไม่มีน้องสาวเราก็ เขาก็พยายามอินไปกับเขาแหละ น่ารักดีชอบ นะครับ น้อย ส่วนใหญ่พี่ชายใช่ถ้ามีแฟนเขาก็จะไปโฟกัสที่แฟนเขาแล้ว อย่างน้องเงี้ยถ้าไม่แบบไม่เดือดร้อนไม่เอ่ยปากก็คงไม่นั่นกันนะเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณวีรพงศ์ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ <coughs> แล้วก็มาไลฟ์คุยกันขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ